สวัสดีค่ะ
คุณครู
โค้ช
ครับ สวัสดีครับ ก็เป็นครั้งแรกนะที่เราเข้ามาซูมกัน
สี่ ห้องใช่ไหม
อะไรนะครับ อันนี้ทุกห้องเลย4ห้องเลยที่ครูให้ลิงก์ไป นะครับ ทุกห้องเลย คราวนี้ ปิดไมค์ก่อน ปิดไมค์ก่อน โอเคนะครับ ในเทอมนี้ก็ซูมกันครั้งแรกนะครับ ก็ เราจะมาต่อกันใน ทักษะ ของกีฬาแชร์บอล นะครับ มาต่อกันในทักษะของกีฬาแชร์บอลที่เทอมที่แล้วเราขาดไปเพราะว่าเรามีทักษะ วิชาว่ายน้ำมาแทรกใช่ไหมครับ มาแทรกไปก่อนฉะนั้นคราวนี้เราก็จะมาต่อกันเมื่อเทอมที่แล้วสิเทอมที่แล้ว เราค้างไว้ตรงทักษะการ ส่งลูกสองมือระดับอกใช่ไหม นะครับ ส่งลูกสองมือระดับอกแล้วก็ที่ตัดไปเป็นว่ายน้ำ นะครับมาพูดถึงทักษะกีฬาแชร์บอลก่อน ย้อนกลับไปก่อนทักษะกีฬาแชร์บอลนะครับ ก็เป็นกีฬาที่ ใช้มือในการเล่นนะครับ จะ
จะทำไมอ่ะ
คล้ายๆกับการเล่นบาสเกตบอลนะครับ ก็จะเป็นการ
ก็คือใช้มือในการโยน หรือใช้มือ
ใช้มือโยนบอลเนี่ยให้ลงกับตะกร้า นะครับ ที่เราได้ฝึกทักษะการโยนบอลลงตะกร้าไปนั่น
ไม่ทำอะไรดูไว้ว่าต้องถ่ายรูปไปมั้ง
แล้วในเทอมนี้ครูจะมาต่อในทักษะการส่งลูกสองมือระดับอก แต่ก่อนอื่นนะครับ ก่อน
หนูจะถ่ายให้โน้ตดู
อื่นนะครับ เราจะต้องรู้วิธีการจับลูกก่อน นะครับ การจับลูกเดี๋ยวคราวนี้ นักเรียน ลองทำไปพร้อมๆกันโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้นะ ในการจับลูกเนี่ย เราจะต้องใช้นิ้วทั้ง5เนี่ย แยกออกมาทุกคนชูมือขึ้นมา ทุกคนชูมือขึ้นมา ทั้งสองมือเลย
ครูให้ทำอะไรนะตังดู
โอเค ชูมือขึ้นมาแบบนี้ แยกออก
ชูขึ้นไปให้เขาเห็น
นะครับ แล้ว
ชูสูง
สมมุติว่าตอนนี้เรามีลูกบอลเราจับลูกบอลในลักษณะนี้ครับ จับลักษณะนี้ นักเรียนไม่ต้องมีอุปกรณ์ก็ได้นะครับทำท่ามือเปล่านะ อันนี้คือการจับลูกบอลนะครับ ในการส่งลูกนะครับ ลูกสองมือระดับอกนะครับ การส่งก็ตามชื่อเลย ลูกจะอยู่ในระดับอก แต่เดี๋ยวครูมีคลิปให้ดูนะครับเผื่อนักเรียนไม่เห็นภาพคราวนี้วิธีการจับแบบนี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ ทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกเนี่ย จะมีประโยชน์ยังไง เดี๋ยวครูจะให้ไปดูคลิปวิดีโอนี่โชกุนมีลูกบอลด้วยโชกุนพร้อมมากเลย
ครูโปเตอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวครูจะให้ไปดู คลิปวิดีโอว่าทักษะปฏิบัติแบบไหน นักเรียนจะได้เห็นภาพด้วยนะครับ
ถามเลยตอบ
หนูก็ไม่เข้าใจมันจะเปิดทำไม
เปิดกล้องเปิดใหม่ คลิปครูนี่
โอเคนะ
บอกว่าเป็น10 วันแล้วพิเศษ
มันจะช้าจริงๆนะคะ
เห็นไหมครับ หนูเห็นคลิปวิดีโอกันไหม
เห็นค่ะ เห็นค่ะ เห็นค่ะ
ถ้าใครเห็นชูโอเคขึ้นมา
เห็นครับ
โอเคป.4 น่ารักมากเลยป.4 เปิดกล้องทุกคนเลยเดี๋ยวมีเพื่อนมาครูรับเพื่อนเข้า
ครูปัวครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ในการ ส่งลูกสองมือระดับอกนะครับอย่างแรกเลยคือการจับบอลใช่ไหมที่ครูบอกไปเมื่อกี้ นะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปคราวนี้เราจะไปดูตามคลิปวิดีโอ หนึ่งก็คือการจับบอลสอง การยืน นะครับการยืนเราจะยืนเท้านำ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ ยืนเท้านำเท้าตามนะครับการยืนเท้านำเท้าตามยืนยังไงสังเกต เห็นใช่ไหมเห็นเมาส์ครูใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ
ครูเป็นคนที่ถนัดขวาฉะนั้นเท้านำเท้าตามก็คือจะมีเท้าที่ถนัดอยู่ข้างหน้าก็คือเท้าขวาครูนี่ แล้วก็เท้าที่ไม่ถนัดอยู่ด้านหลัง ส่วนใครที่ถนัดเท้าซ้ายก็เท้าซ้ายอยู่ด้านหน้า เท้าขวาอยู่ด้านหลัง อันนี้เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
โอเค ต่อไปเมื่อเรายืนเท้านำเท้าตามแล้ว นะครับ การจับบอล นี่ที่ครูบอกไปเมื่อกี้เลยการจับบอล บอลอยู่ในระดับอก นิ้วทั้งห้าเรียงนิ้วทั้งห้าแยกออกแล้วก็จับไปที่ลูกบอล นะครับ มีเพื่อนเข้ามามีเพื่อนเข้ามา คราวนี้ สักครู่นะเพื่อนมา คราวนี้ เมื่อ เราจับบอลอยู่ที่หน้าอกนะครับสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าทำไมครูถึงต้องก้าวเท้าไปข้างหน้า ก้าวเท้าไปข้างหน้าเพราะว่า
ถ้าเกิดเราจับบอลเราต้องห้ามเดินห้ามหรือห้ามวิ่งให้ใช้เท้าหลักเนี่ยในการเดินแล้วก็ใช้
ถูกต้องอันนี้เป็นกติกาในวิชาในกีฬาแชร์บอลถูกต้องครับ ส่วนคราวนี้ในการส่งสองมือระดับอกเราจะต้อง ก้าวเท้าไปข้างหน้าเพราะว่าเราจะเป็นการส่งแรงทำให้เราเนี่ย มีการทรงตัวแล้วก็มีแรงในการดันลูกบอลออกไปข้างหน้า นะครับ คราวนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายไปพร้อมกับคลิปเลย ดันบอลออกไปข้างหน้านะครับสังเกตครูก้าวพร้อมกับดันบอลออกไปข้างหน้า ก้าวพร้อมดันออกไปข้างหน้านะครับ ก้าวพร้อมดันออกไปข้างหน้า คราวนี้ ครู
จับไม่เกิน3 วิ
ถูกต้อง คราวนี้ เรามาลอง ฝึกแบบที่ไม่มีลูกบอลนะครับเดี๋ยวครูถอยก่อนฝึกแบบไม่มีลูกบอลในการส่งสองมือระดับอกทุกคนชูมือขึ้นมา ชูมือขึ้นมาอยู่ในระดับอกตัวเองนะ ดูก่อนดูก่อน โอเคชูมือมาแบบนี้ คราวนี้เราผลักออกไปด้านหน้าครับผลักออกไปแล้ว กางมือออกด้านนอก เอากลับมาที่หน้าอกใหม่ ดันออกไปพร้อมผลัก เอากลับเข้ามา ดันออกไปพร้อมผลักคราวนี้หนึ่ง สองดันฮึบ ถูกต้องถูกต้องหนึ่งสองดันออกไป ถูกต้องครับ คราวนี้ เมื่อเรามือได้แล้วนะครับคราวนี้ เดี๋ยวดู การ ก้าวขานะครับการก้าวขา คราวนี้การก้าวขา เมื่อก้าวไปข้างหน้าคือการส่งแรงใช่ไหมครับตอนส่ง ก้าวขาอีกอย่างหนึ่งทำไมครูถึงต้องถอยหลัง นะครับทำไมครูถึงต้องถอยหลังเพราะเมื่อครูส่งไปออกแรงใช่ไหม การถอยหลังแล้วรับลูกจะเป็นการผ่อนแรงเข้ามาทำให้เรารับลูกแล้วลูกจะไม่กระแทกเรา ส่ง ออกแรงพอเรารับเราถอยหลังปึ๊บส่งก้าวรับถอย นะครับจะเป็นการออกแรงและรับแรงจะทำให้เรา บาดเจ็บได้น้อยที่สุดหรือไม่บาดเจ็บเลยฉะนั้น อีกหนึ่งอย่างในการเล่นกีฬาที่เป็นลูกอย่างเช่นแชร์บอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอล ครูเคยบอกพวกเราไว้แล้วในการเล่นเกมนะครับตอนป.3 บอกไปแล้วตอนเล่นเกมว่าให้ระวังอะไร ลูกบอลโดนอะไร
โดนหน้า
โดนปลายนิ้ว
ปลายนิ้ว
โดนปลายนิ้วใช่ไหมครับเพราะว่า เราเล่นเนี่ยเราต้องรักษาความปลอดภัยกับตัวเราเองด้วยนะ เดี๋ยวครูจะรีให้ดูหนึ่งรอบนะครับ
ถามว่าจริงไหมที่ไปเป็น10 ครั้ง
รีให้ดูหนึ่งรอบ
หรือว่าต่อเดือนน่ะจริงไหมครับ
นะครับ
จริงครับแต่มันไม่ใช่ว่าเราไปเที่ยวทุกเดือนเหมือน ผมจะตอบว่า
ปิดไมค์เสียงเราเนี่ย
เอาง่ายๆเลยนะครับคนเราทุกคนเนี่ย
ขั้นตอนแรกคืออะไรหนึ่งคือ
ยื่นบอลไปข้างหน้า เอาบอลไว้ตรงที่หน้าอก
ไม่ใช่หนึ่งคือเราต้องจับอะไร
ผมก็ไปเที่ยวแต่เริ่มแรก
จับบอล
จับบอล
เลยสาเหตุที่เริ่มไปเที่ยว
สองเราต้องยืนในลักษณะอะไร
เอาเท้าก้าวเข้าไปข้างหน้า
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ายื
แล้วก็เอาเท้าที่เราไม่ถนัดวางไว้ข้างหลัง
นเท้านำเท้าตาม หนึ่งจับบอลสองยืนเท้านำเท้าตาม สาม ดันบอลออกไปด้านหน้า นะครับ พร้อม เดี๋ยวใครปิด ไมค์ก่อนลูกปิดไมค์ก่อนลูก โอเค หนึ่ง จับบอลสอง ยืนเท้านำเท้าตามสาม ส่งบอลพร้อมอะไรพร้อมก้าวขาไปด้านหน้า สี่ รับบอลพร้อม ก้าวเท้าที่ก้าวไปกลับมาในที่เดิมสี่ลักษณะ สี่ทักษะแค่นี้เองการส่งบอล คือระดับอก เดี๋ยวนะใครเปิดเพลงเอ่ย ใครเปิดเพลงเอ่ยปิดเพลงก่อนแป๊บนึง โอเคครับ หนึ่ง จับบอลสองก้าวเท้านำเท้าตามสาม ส่งบอลไปข้างหน้าพร้อม ก้าวเท้าหลักไป สี่ รับบอลพร้อมถอยหลังกลับมาดูอีกหนึ่งรอบนะครับในนี้ดูอีกหนึ่งรอบ หนึ่งจับบอล ครูหยุดให้ดูนะหนึ่งจับบอลพร้อมสองก้าวเท้านำเท้าตามนะครับยืนเท้านำเท้าตาม สาม ส่งบอล พร้อมก้าวเท้าไปข้างหน้า สี่รับบอลพร้อมก้าวเท้ากลับมา งงไหม
ค่ะ
งงไหมเอ่ย
ไม่ค่ะ
ไม่งง
ไม่ค่ะ
ดูหนึ่งรอบ
ไม่ค่ะ
ครับไม่ครับ
หน่อย นิดหน่อย
อีกหนึ่งรอบนะหนึ่ง จับบอล สอง ยืนก้าวเท้านำเท้าตาม
เท้า นำ
สามส่งบอลพร้อมก้าวเท้าไปข้างหน้า สี่ รับบอลโอ้นี่กระโดดรับบอลพร้อมก้าวเท้าหลักกลับมายืนในท่าเดิม แค่นี้เอง นะครับ มีคนงงไหมมีคนสงสัยไหมถามได้เลย มีคนเอ่ย คราวนี้นะครับ คราวนี้ ครูถามกติกานิดนึงกติกานะครับในการเล่นแชร์บอลเมื่อกี้มีเพื่อนพูดแล้วแหละแชร์บอลนะสามารถเดินได้ไหมเมื่อถือบอล เดินได้ไหมเอ่ย
ไม่ได้
เดินไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถูกต้องแล้วเราเนี่ยจับบอลแล้วเราสามารถ ถือบอลไว้กี่วิ ถือบอลได้ไม่เกินกี่วิ
3 วิ
ถูกต้อง จำได้นะครับก็ทักษะการส่งลูกสองมือระดับอกก็จะมี เท่านี้นะครับการส่งลูกสองมือระดับอกส่วนคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องการส่งงานของเราก่อน นะ งาน เราเรียนเป็นซูมนะครับเน้นซูมเทอมนี้แล้วก็การส่งงานครูให้นักเรียน อัดคลิปส่งเหมือนเดิม โอเคไหมอัดคลิปส่งเหมือนเดิม
อาชีพ
เห็นแล้วค่ะในใบในชีตเห็นแล้วค่ะในชีต
อัดคลิปเหมือนเดิม โอเคแล้วก็ส่งในกลุ่มเดิมนะครับคราวนี้
คุณครู
ครับผม คราวนี้ปิดไมค์ก่อน
ทำเหมือนที่คุณครูสอนเลยใช่ไหมกี่รอบ
เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังปิดไมค์ก่อน นะครับงานในสัปดาห์นี้ของเราก็คืออัดคลิปการส่งทักษะสองมือระดับอกนะครับ แบบ ไม่มีบอล หรือใครจะปฏิบัติแบบมีบอลก็ได้โดยให้ผู้ปกครองหรือว่า น้องหรือว่าพี่เป็นคนรับบอลนะครับทั้งหมด5ลูก ทั้งหมด5ครั้ง นะครับ โชกุนอะไรอะเบเบดเหรอ ทั้งหมด
เบเบดครู
5ครั้งนะครับส่ง ในกลุ่มเดิมโดยบอกชื่อ ชั้น เลขที่แล้วก็ห้องนะครับในกลุ่มของห้องเรา นะคราวนี้ในการส่งงานเราส่งในกลุ่มใช่ไหมครับหลังจากที่นักเรียนลงคลิปแล้วให้นักเรียนพิมพ์ใต้คลิปด้วยว่าชื่อเด็กชายอะไรชื่อชั้นเลขที่ห้องแล้วก็บอกชื่อทักษะด้วย นะ งงไหมงงไหมเอ่ยงงไหมเอ่ย
ไม่งงครับแต่ครูเคยเล่นเบเบดเหรอครับ
งงนิดหน่อย
โยนกี่ครั้งครับ
ทั้งหมด5ครั้ง5ครั้งครับ
ครั้งโยนเหมือนที่คุณครูบอกเลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
โยนแล้วต้องรับไหมคะ
โยนแล้วต้องรับไหมถ้าเกิดหนูมีบอลรับด้วยถ้าเกิดไม่มีบอลให้ทำท่าอย่างเดียวครับจังหวะที่1 2 3 4
1
ใครไม่มีบอลไม่เป็นไรนะครับแต่ทำท่าปฏิบัติ
ถ้าหนูมีบอลแล้วถ้าหนูโยนไปหา
คุณแม่
ผู้ปกครองอ่ะ
ครับ
แล้วผู้ปกครองต้องโยนกลับมาให้หนูรับหรือเปล่า
ใช่ครับ
ครู ต้องใช้ลูกบอลลูกบัลเล่ได้ไหมอ่ะลูกบัลเล่ใช้ลูกบัลเล่
ลูกไหนก็ได้ถ้าไม่มีบอลก็ใช้มือเปล่า
โอเค กรณีที่มีอุปกรณ์อย่างเช่นลูกบอลลูกวอลเล่ลูกบาสใช้ลูกอะไรก็ได้ครับแต่ถ้า
ที่บักกี้
เราไม่มีอุปกรณ์เราไม่ต้องใช้ก็ได้แต่เราใช้ท่ามือเปล่านะครับก็คือทำท่าสมมุติขึ้นมานะครับโอเคไหมทำท่าสมมุติขึ้นมา เข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจนะครับโอเคเดี๋ยวพี่ปื้มหลุดมาพี่ปื้มเข้ามาหรือยัง
ครูครับ
ครับผม
เรา ผลักบอลแล้วให้มันชนกำแพงกระแทกมาหาเรารับเองได้
ได้ครับได้ครับแต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าตอนหนูผลักไปจะโดนสิ่งของอะไรหรือเปล่าเดี๋ยว
ครับ
โอเคครับ ถ้าเกิด อะไรนะถ้าเกิดสถานที่ของหนูมีลูกบอลแต่สถานที่ ไม่อำนวยในการใช้ลูกบอลก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ นะครับโอเคไหม สำหรับวันนี้งานมีแค่อย่างเดียวนะครับส่งในกลุ่ม นะ
คุณครูครับ ขอถามหน่อยนะครับ
ครับผม
ส่งเป็นวิดีโอได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ครับ ครูส่งคลิปมาให้หน่อยได้ไหมครับ
เดี๋ยวครูซูมเสร็จเดี๋ยวจะบันทึกคลิปไว้นะครับแล้วก็จะให้ครูประจำชั้นส่งให้ไปในกลุ่มอีกหนึ่งรอบ
ไม่ค่อยได้ คุณครูเขาบอกว่า เขาบอกให้อัดวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปครับ
อัดวิดีโอครับอัดวิดีโอส่งครูครับ
ครูครับ
ครับผม
มีคลิปย้อนหลัง มีคลิปย้อนหลังไหมครับ
มีครับเดี๋ยวครูให้ครูประจำชั้นส่งไปให้นะครับเดี๋ยวครูจะส่งคลิปย้อนหลังไปให้ที่ครูประจำชั้นแล้วเดี๋ยวครูประจำชั้นจะส่งลิงก์ให้นักเรียนในกลุ่มไลน์ห้องนะครับโอเคไหม ใครมีใครสงสัยตรงไหนไหมมีใครสงสัยตรงไหนไหมเดี๋ยวจะได้เตรียมตัวเรียนวิชาต่อไป
เคยเล่นเบเบดครับ
อะไรนะครับ
ครูเคยเล่นเบเบดเหรอครับ
อันนี้ค่อยคุยอันนี้ค่อยคุย
หมด30นี่นะ
เคยเล่นเบเบดหรือเปล่า
โอเคครับ
เอง
ถ้าไม่มีใครสงสัยตรงไหนเดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้าแล้วอย่าลืมส่งงานในไลน์เหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ
ครูครับส่งวันหยุดได้ไหมครับ
ได้ครับ
พลาสติก
ได้ครับ
สาย
ส่งได้ถึงวันอาทิตย์เลย
มันเปรียบ
อ่ะ
ให้ใช้เชือก
ส่งงานได้
ฉลากได้
ก่อนเรียน ในสัปดาห์หน้าก่อนเรียนในทักษะต่อไปโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเค อ่ะ
ดึงออก
พี่เปิ้มหัวหน้าบอกพี่เปิ้มหัวหน้าบอกครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้าพี่เปิ้มครับ พี่เปิ้มหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งคนกำลังเคารพ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เจอกันสัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวครูส่งคลิปย้อนหลังให้ครับ
มันจะ 3มันจบตอน30นี่นะ 17